พี่ดูนี่ค่ะเขาเอาหมูนะคะ
ครับ
หมูเป็นหมูบดหรือหมูเด้งก็ได้นะคะ ไปใส่ในถ้วยค่ะพี่แล้วก็
แล้วก็ทำเป็นหลุม
ปาดปาดให้เป็นหลุม เอาไข่ใส่
กุ้ง
กุ้งสด เห็ดหอม ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำซุป แล้วก็เก๋ากี้ลงไปนึ่ง
ครับ
ออกมาเป็นไข่ตุ๋น
อะไร ไข่ตุ๋นแล้วเลย
หมูสับ
เหรอ
กุ้งไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าทำมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ว่ามันจะออก ค่ะ นี่นะคะเราใส่หมู
ทุก ใช่ครับ
อันนี้เป็นหมูเด้งนะคะ
หมูเด้ง
หมูเด้งก็ได้หมูสับก็ได้นะคะ เพราะการนึ่งก็คือสุกเหมือนกันนะคะ
ครับทำให้เป็นหลุมแบบนี้เลย
ทำให้เป็นปาดปาดอย่างนี้กัน อย่างนี้เลย
เพื่อเราจะได้ใส่เครื่องใส่ไข่ตรงนี้
ตรงกลางค่ะ
ตรงกลางนะครับ
แบบนี้นะคะ พอไหมคะพี่
พอแล้ว
อย่างนี้นะคะ
ประมาณนั้นไม่หนามากก็ทำไม่หนามาก
แล้วก็ตอกไข่ใส่ตรงกลางนะคะ
ครับ
นี่
โอ้
ใส่เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมสดนะคะ
ครับ
วางนี้เลย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
เอาหอมใส่สองอันได้ไหม
นี่ ได้ค่ะพี่แล้วแต่ความชอบ
เอ้ยเห็ด
เห็ดหอมนะคะ
ปรุงรสด้วย
เกลือเล็กน้อยค่ะ
ครับ
อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อ
ครับ อ๋อต้องใส่น้ำซุปหน่อยมันจะได้สุก
นี่ ค่ะ
ง่าย
แต่ว่าเก๋ากี้เราไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่
ครับ เราไม่ต้องใส่
ก็ได้ค่ะ
ครับ
แค่นี้นะเราก็เอาไปอบ เอ้ยไม่ใช่เอาไปนึ่งค่ะ
เอาไปนึ่งครับ น้ำก็เดือดได้ที่แล้วเราก็นึ่งอย่างนี้เลยนะครับ
นึ่งอย่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราทำสัก3ถ้วยเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ได้แบบนี้แล้วนะคะ
3ถ้วยละ
ใช่ค่ะ เราก็ปิดฝานึ่งเลยค่ะ รอจนสุกนะคะ
ครับประมาณ20นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับได้แล้วครับ
ค่ะ เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยนะ
นี่เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะคะสุกนะคะ
โอ้โห
สุกแล้วโอ้ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยน่ากินเลย
ใช่พี่
เฮ้ยมันฟูขึ้นมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
จะออกได้ไหมอ่ะ
จับได้ปะ ไม่ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้นะคะ
อ๋อได้
นี่
แก้ว เอาอันเดียวก็พอมั้ง
ใช่ค่ะ ออกมาลองชิมก่อนอันหนึ่งนะคะ
โอเคเดี๋ยวนี้พี่ปิดไว้ก่อน
รูปร่างหน้าตาสวยนะคะ
ครับ
หมูก็สุกใช้ได้แต่หมูเด้ง
สุกสีนี้นะหมูเด้งจะสีนี้
พี่หมูเด้งมันจะสุกง่ายเนาะ
สุกง่ายนะครับจะเป็นสีนี้นะครับ
ร้อนนะคะ จะทำยังไงกัน เราจะผ่าดูลาวาไปเลยเนาะพี่เนาะ
ผ่านลาวาไปเลยตักผ่านลาวาไปเลยจะอร่อย
ไข่ มันจะไม่ลาวา หรือว่าลาวามาดูกัน ไม่นิดนึง แล้วก็จะมีกุ้ง
ก็ประมาณนี้แหละถ้ามันงั้นถ้าเอาออกเป็นลาวาเลยหมูจะไม่ค่อยสุกไง
ค่ะ
โอ้โห
มีเห็ดด้วยนะคะ
นี่แหละ ที่ต้องการคือเห็ดนี่นะครับ
แป๊บนึง
เชียร์
เชียร์
กินเลยไม่ได้เหรอทำไมต้องเป่าด้วย
มันร้อน เค็มได้พอดีอ่ะ เค็มพอดีเลยเนาะ
ลิ้นผมเนี่ย พองหมดแล้ว
อร่อยอ่ะ
อร่อยครับคุณผู้ชมจะหวานเห็ดหมูมันก็หวานเนาะ
ใช่ค่ะ
มันหวานอะไรอ่ะ
สดไงพี่
เนาะ
กุ้งก็หวาน
เนี่ยเมื่อกี้กินเห็ดกับไข่แล้วหมู
เมนูนี้ ใช้ได้ค่ะสวย
ไม่ต้องไปเติมอะไรใส่เกลือนิดเดียวครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆครับลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ